สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี พิจิก
อ่าฮะ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึง 15 ธันวาคมค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้ดูลัคนาควบคู่กับราศีจะแม่นยำมากๆนะคะ
ค่ะ
เดือนตุลาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตนของคุณ การงาน การเงิน ความรัก และผลสรุปโดยรวมในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไร อ้อยขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มเลยนะคะ
มาเลยค่ะป่องน้อยขา
โอเคค่ะ
ฉันเนี่ยไม่อยากจะบอกคุณเลยนะ
<laughs> ตัวตนของคุณในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดือนนี้ฉันไม่อยากจะบอกคุณเลยนะคุณป่อง
แต่บอกไหม
ก็บอกนิดนึงแล้วกัน
บอกกันละกัน
เป็นเดือนวินาศ
<laughs> อืม
วุ่นวายมาก
อือหือ
แล้วดาวราหูก็ไปเข้าคู่ครองแล้วด้วย เจอกัน
<laughs>
เดือนนี้เดือนวินาศของคุณ คุณเป็น
ค่ะ
The Chariot ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหม ถือดาบไปสู้กับใครเนี่ยคุณนะฮะ
ค่ะ
รู้สึกจะวุ่นวายจริงๆเลยนะ แล้วก็ใช่
กิจกรรมเยอะนะคะ
ราชินีถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
สวยเลิศเชิดหยิ่งมาอีกแล้วนะคุณเนี่ย
ค่ะ
สวยไปไหน คุณน่ะ
<laughs>
<laughs> ต้องบอกว่า เดือนนี้เป็นเดือนวินาศของเขาคุณอ้อย แล้วดาวราหูที่ดิฉันกลัวกลัวเนี่ย ก็ได้ไปสถิตแหมใช้คำอย่างนี้ อยู่ที่ในเรือนคู่แล้ว
ค่ะ
เล็งมาแล้ว ร้อนรุ่มเลยแหละตอนนี้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่เขาเรียกได้ว่าอาจจะมีเรื่องของความรักก่อน ความรักอาจจะมีเสน่ห์ขึ้น
อืม
คนเข้ามาเยอะมาก
อือฮึ
ในเรื่องความรักคนเข้ามาเยอะมาก ในเรื่องการค้าธุรกิจการทำงานคนอยากติดต่อกับคุณเยอะมาก
ค่ะ
เป็นช่วงที่มีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัย ต้องบอกอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนวินาศ ไม่แปลกหรอกที่เดือนนี้คุณจะรู้จักคนเยอะขึ้น
ค่ะ
ไม่แปลกเลยถ้าเดือนนี้คุณเดินไปไหนแล้วรู้สึกตัวเองมีออร่าแล้วทำให้คนอื่นอยากเข้ามาคุยด้วย หรืออยากเข้ามาทำงานด้วยหรืออะไรด้วัยต่างๆนานา
ทำความรู้จ ก
มันเป็นการดีนะคุณ
อืม ค่ะ
เปลี่ยนแปลงสิดูสิว่าเฮ้ยถ้าคุณตัดเรื่องความรักออกไป คนที่เข้ามาคุณจะได้ทั้งงานได้ทั้งเงินได้ทั้งโอกาส ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด
มองเป็นว่าเดือนที่คุณจะทำ connection ดีๆได้แล้วกัน
ใช่เพราะเดือนนี้เป็นเดือนวินาศวุ่นวาย เนี่ย The Chariot ออกมาเนี่ยเขาถือดาบเนี่ยเพื่อที่ให้คุณนะพร้อมสู้พร้อมรบ
ค่ะ
ถ้าพฤศจิน้องป่องยังนอนอยู่บนเตียงอยู่นะให้ลุกขึ้นมาได้เลยนะ
ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาฝ่าฟันเนี่ยเห็นไหมแล้วลุกขึ้นมาทำด้วย
อืม
แล้วราชินีถ้วยคือถึงบอกว่าเป็นไพ่แห่งเสน่ห์ ไม่แปลกเลย เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าการงานเขาเป็นยังไง
ค่ะ การงานของคนลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนะคะ
ค่ะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ค่ะ การงานเขา ดีไปไม่เธอเนี่ยฮะ <laughs> หนึ่งถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
แอบอิจฉาตัวเล็กน้อยนะ
ใช่ไหม
มันเริ่มเลยแล้วก็7ไม้เท้าค่ะ
โอเค
รุมล้อมเลยเห็นไหมทั้งงานทั้งคนเนี่ยรุมเข้ามาหมดเลยเพราะฉะนั้นเดือนวินาศ1 ถึง 31 ตุลาคมเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าเขาเองอาจจะไม่ว่าง
ไม่ว่างเว้นนะ
ใช่ไม่ว่างเลยระวังรถไฟจะชนกันนะเธอจะบอกไว้เลยนะนี่
<laughs> เป็นช่วงวัดใจใช่ไหม
จะวัดอะไรก็ไปวัดกันเถอะ
<laughs> วัดใจว่าใจนิ่งขนาดไหน
จะบอก ฮะ
อืม
ทัวร์ใหญ่เบอร์เริ่มเลยเห็นไหมการงานของคุณมาเต็มแล้วดาวอาทิตย์การงานของคุณก็มาอยู่ในเรือนวินาศการงานวินาศไม่ใช่การงานมันแบบอะไรอย่างนี้การงานวินาศคือการงานวุ่นวาย
ค่ะ ค่ะ
วุ่นวายทุกสิ่งทุกอย่างคือเรียกได้ว่ามาเต็มมากทำให้คุณไม่มีเวลาให้ตัวเอง
ค่ะ
อาจจะไม่มีเวลาให้กับคู่หรือไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเคลียร์ก่อน
ค่ะ
ต้องแบ่งเวลาหรืออะไรหรือไปตบรางวัลให้ทีหลังอะไรก็ได้ยังไงก็แล้วแต่แต่จะบอกว่าเดือนนี้คือ1มาอยู่ในเรือนวินาศการงานวินาศคือวุ่นวายทั้ง31วันอาจจะไม่ได้หยุดเลยก็ได้นะ และ
คนที่มีงานเดียวอาจจะมีสองงานสามงานอืม
ใช่ก็นี่ไงคือทุกอย่างอ่ะคุณอ้อย7ไม้เท้าคือลุมเข้ามาลุมเข้ามาหมดเลยแล้วตัวเขาคือในมือก็ยังถืออยู่แล้วยังลุมเข้ามาคือไม่ว่างเว้น
ค่ะ ค่ะ มันเข้ามาอีก ค่ะ
ถึงบอกว่าการงานคือดีมากๆแล้วมีเสน่ห์แบบนี้คุณเน้นมาในเรื่องนี้รับรองว่าเงินเข้ากระเป๋าไม่รู้เท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูเงินสิคะ
นะ
การเงินของคนลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างไรคะ
ค่ะ ใช้เงินให้มันประหยัดประหยัดหน่อยนะเธอ
ค่ะ
เด็กถือดาบค่ะ
โอเคค่ะ
สนองนิดอีกแล้วนะคะคุณขา
สนองนิดนะคะ
หนึ่งดาบค่ะ
ค่ะ
เดือนนี้นะเป็นเดือนที่เรียกได้ว่าพิมพ์ก็ยังทายว่าการเงินของพฤศจิดาวพฤหัส
อืม
ยังลงมาเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นการเงินเขายังดีอยู่
ค่ะ
พฤศจิหลายคนมีโชคลาภพฤศจิหลายคนมีเงินเข้ากระเป๋าไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เพราะเราไม่รู้ไงเราถึงได้บอก
อืม ถือมองไม่รู้ไง
<laughs> เราไม่รู้ไง
ค่ะ
รู้ก็บอกกันมามั่งนะ <laughs> ต้องบอกว่าเยอะมากนะเพราะว่าการงานคุณดีขนาดนี้เงินเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่รายจ่ายคุณก็เยอะเช่นกันบางคนเอาไปแก้ปัญหาเก่าบางคนเอาไปจ่ายชำระหนี้หรือเอาไปในเรื่องการสร้างทรัพย์สร้างครอบครัวอะไรก็แล้วแต่คุณแต่คุณมีจ่ายแต่จะบอกว่าเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอะเริ่มแล้วเริ่มอยากจะทำอะไรหรือซื้ออะไรที่มันถูกใจตัวเองแล้วไปเล็งไว้
ค่ะ ค่ะ อืม
เดินผ่านไปมองไว้ไปชี้ไว้หรืออะไรไว้คือเดือนนี้คุณอยากจัดมากอะ
คือสิ่งที่มองไว้เริ่มสนองนี้ตัวเองแล้วเริ่มทำให้มัน
แต่ ใช่แต่พิมพ์จะบอกว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยพี่จิถ้ามันไม่ได้เยอะเกินคุณจัดเถอะเพราะส่วนหนึ่งมันคือแรงบันดาลใจ
สำเร็จแล้ว อืม ก็ทำไปเถอะอืม อืม ค่ะ
ให้กับตัวคุณน่ะได้มีเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจข้างหลังว่าเฮ้ยฉันทำแล้วฉันได้แบบนี้ฉันก็จะทำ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 ขึ้นไปอีกเนี่ยถึงบอกว่าทำไปเลย
อืม เป็นรางวัลกับตัวเองบ้างอืม
เป็นรางวัลให้ตัวเองบ้างแล้วเอารางวัลมาให้เขามั่งนะเราคบกันแล้วนะเธอ
อืม <laughs> ดูความรักค่ะความรักของคนลัคนาราศีพิจิก
ค่ะ คุณอ้อยอ่ะเขาอยากดูเรื่องนี้แหละ
ใครว่า ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ปิดไปเลย <laughs> ดีมาก
<laughs> จบเลยไหม
3เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
สิเห็นไหมเห็นไหมมีคนให้อะไรดีๆด้วยมีคนทำเซอร์ไพรส์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็6ไม้เท้า Victory ออก
ค่ะ
คุณจะไปไหนกันไม่ชวนดิฉันอีกเหรอคะ
<laughs>
ความรักของคุณอย่างที่พิมพ์บอกเมื่อต้นเดือนว่าคุณมีเสน่ห์
ค่ะ
คนโสดมีคนเข้ามาเห็นไหม
อืม
แล้วนำของมีค่ามาอาจชนิดที่ว่าคนที่เข้ามาคือเรียกได้ว่า มีค่าก็คือคนดีนั่นเอง
อือฮึ
หรือคนที่มีคู่อยู่แล้วคู่อาจจะทำเซอร์ไพรส์ในขณะเดียวกันคือ Victory ออกคือคุณอาจจะมีการเดินทางร่วมกับคู่หรืออาจจะมีทำงานหรือทำอะไรร่วมกับคู่ซึ่งเวลานี้เหมาะมาก
ค่ะ อืม ทำแล้วเกิดสิ่งดีเกิดความสำเร็จ
ใช่ต้องบอกว่าความรักของคุณราหูที่เข้าไปเนี่ยเป็นนิดนะ
อืม
เป็นนิดมันทำให้อะไรมันทำให้ราหูเนี่ยไม่ได้แสดงอำนาจอย่างเต็มที่
นิดนิดหน่อยหน่อย
เพราะฉะนั้นคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วอย่าหาเรื่องอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่จะเตือน
อืม
ราหูไม่ได้มัวเมาอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะว่าเป็นนิดติดนิดอยู่คือติดเล็กน้อยติดความเขาเรียกว่าความบดบังในเรื่องมัวเมาอยู่เพราะฉะนั้นยังทำอะไรไม่ได้ยังไม่สามารถจะทำลายชีวิตคู่ของคุณได้ในเวลานี้เพียงแต่ว่าคุณน่ะเป็นคนที่อะไรจิตใจอ่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
โลเล
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
<laughs> นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจถ้าคุณหนักแน่นในส่วนตรงนี้พิมพ์ว่าคุณน่ะผ่านได้
อืม
แล้วใช้ใช่วัดอะไรก็วัดไปเลยนะใช้เสน่ห์ไปในเรื่องที่ดีไปในเรื่องที่ถูกต้องรับรองชีวิตคุณ
วัดใจใช่ไหม <laughs> ค่ะ
happy ending แน่นอนนะคะ
ค่ะ ผลสรุปโดยรวมในเดือนตุลาคมเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
พูดไปเยอะขนาดนี้ฟังกันบ้างไหม7 ดาบอะ
ค่ะ
<laughs> ฮะฟังกันบ้างไหมคุณในเดือนวินาศนี่ยังจะจิตตกอีก
ค่ะ
แล้วก็เด็กถือถ้วยค่ะ
ค่ะ
มาสรุปกันให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปเลยในเดือนวินาศนี้ตัวคุณต้อง
ค่ะ
action ต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะไม่ต้องไปคิดมากแล้วนะคะการงานถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มเลยการงานดีงานใหม่งานใหญ่ใครที่ทำอย่างเดียวจะมี2อย่างใครทำ2อย่างจะมี3อย่างเนี่ยงานลุมเข้ามา7ไม้เท้าเลย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
แต่คุณเนี่ยดูสิเห็นไหมคือคุณเนี่ยนะเป็นคนที่ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยนะ <laughs> คือเป็นคนที่ชอบคิดมาก
เขาอาจจะเหนื่อยไง
ชอบ แต่ก็บอกว่าเวลานี้อย่าเหนื่อยไงให้ไปเหนื่อยเอาเวลาอื่นคือเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่น้ำขึ้นให้รีบตัก
อืม อืม ค่ะ
น้ำขึ้นให้รีบตักจะไปตักเวลาน้ำลดมันก็ไม่ได้จะไปตักเวลาไม่มีน้ำมันก็ไม่ได้น้ำมาถึงบ้านแล้วอ่ะ
ค่ะ
ต้องเก็บของไม่ใช่ละ
<laughs>
<laughs> คือจะบอกว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างดีหมด
ค่ะ
แต่ตัวคุณเสียอย่างเดียวคือไม่กล้า
อืม
เสียอย่างเดียวคือยึดติด
อืม
เสียอย่างเดียวคือเหมือนกับคุณเขาเรียกว่า คนที่อยากจะทำนะคิดไว้หลายอย่างแต่ไม่ทำสักอย่าง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลานี้พิมพ์มองว่าโอกาสดีแล้วนะก้าวพ้นความกลัวแล้วคุณจะเจอความสำเร็จนะ
โอกาสดี
เรื่องการเงินใช่เรื่องการเงินก็ดูสิหนึ่งดาบออกคือถือว่าการเงินโอกาสการเงินมาดีมาก
ค่ะ
ได้สนองความต้องการของตัวเองได้ด้วยอยากได้รถอยากได้บ้านอยากได้อะไรเราก็ได้อยากได้ของที่มีค่าราคาแพงแค่ไหนเราก็ได้
อยากจะลงทุน
ใช่เราก็ได้แต่เนี่ยไพ่ออกมาอย่างนี้คือไปมองไว้แล้วฉันก็มีเงินจะซื้อนะมีกำลังจะซื้อถ้าซื้อแล้วฉันรู้สึก
ก็ได้
happy ending แต่ฉันก็ยังไม่อยากซื้อ
อืม
แล้วก็ได้แต่มองเห็นไหมถึงบอกว่าจริงๆแล้วเดือนนี้คุณจัดไปเถอะคุณทำไปเถอะเพื่อตัวคุณเองเพราะว่าพิมพ์กำลังจะบอกว่าพิมพ์มองเห็นอนาคตนะว่าเดือนหน้าเป็นเดือนทับตัวคุณแล้วเดือนต่อไปเป็นเดือนการเงินแล้วปีหน้าดาวไปรวมกันอยู่ในสหัชชะคุณเยอะมากทั้งเงินทั้งงานทุกสิ่งทุกอย่างคือเรียกได้ว่าพฤศจิ
อืม ค่ะ
คุณเชื่อไหมว่าดาวที่ไปรวมกันเนี่ยทำให้ตัวคุณเนี่ยได้เยอะมากกว่าปีนี้ถึง2เท่า
เดือนนี้เป็นเดือนที่เริ่มต้นสิ่งดีๆเกี่ยวกับ connection การติดต่อสื่อสาร
ใช่ที่ต้องพูดเยอะ ที่ต้องพูดเยอะกับเขามากๆอย่างนี้เพราะเดือนนี้เป็นเดือนวินาศพิมพ์ห่วงคนพฤศจิมาก
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนิดนึงเดี๋ยวเอาแล้ว
คิดเยอะ
แผลเล็กนิดเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าพูดซะจนแผลใหญ่อะ เพราะฉะนั้นนิดเดียวก็ปล่อยมันนิดเดียวอย่าไปคว้านอย่าไปอะไรเยอะแยะนะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องความรักสมบูรณ์ happy ending สุขขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วนอกจากศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
นะดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแอบส่องอย่าไปแอบตามหรืออะไรเนี่ยจิตยังตกอยู่นะคุณน่ะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณแหละ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เอาสิ่งดีๆให้เป็นประโยชน์
ใช
สิ่งที่ต้องโฟกัสก็คือเรื่องงานแล้วก็เรื่อง
่
connection สิ่งที่เราจะเจอคนดีๆ
ใช่ค่ะ
connection ดีๆไม่ต้องไปวิตกอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆนะคะเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อย
ค่ะ
แป๊บแป๊บนี่จะหมดปีแล้วนะ
เร็วมาก
อือหือ
นี่ก็จะเข้าช่วงไตรมาสสุดท้ายที่จะเริ่มปีใหม่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้อ้อยนึกถึงปีที่แล้วที่เราทำกล่องดวงที่ว่าเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของปีนี้ปี 2563 ที่ผ่านมา
ใช่ ค่ะ
ได้รับผลตอบรับดีมาก
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคะก็เลยต้องมีการทำต่อไป
ใช่ค่ะ
แต่ว่ามีสิ่งที่ดีกว่านั้นเกิดขึ้นคือมันถูกลง
อ่าฮะ ใช่
เพราะว่าเป็นโบนัสพิเศษให้กับคนดูคือคุณให้การตอบรับดีมากแล้วมันก็เป็นผลที่ดีมากที่เกิดขึ้นกับการดำเนินชีวิตของคุณก็เลยปรึกษากับอาจารย์พิมพ์ว่าเฮ้ยถ้างั้นเราทำเป็นเข็มทิศดวงชะตาของปี
ใช่ อืม
2564 ขึ้นมาอีกดีไหมแต่ว่าราคาก็ปรับลงให้คุณจับต้องได้ง่ายขึ้น
ใช
ใช่ไหมก็คือว่าจะเป็นดวงของแต่ละคนในแบบตัวคุณเลยคุณเกิดลัคนาอะไรราศีอะไรเวลาอะไรแล้วแต่ละคนก็จะมีดวงดาวที่แตกต่างกัน
่
ดาวจันทร์ของคุณอยู่ในลัคนาอะไร ดาวอังคาร ดาวศุกร์จะมีบอกหมดเลยตัวตนของคุณเป็นแบบไหน
ค่ะ
ลักษณะนิสัยของคุณเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีรายละเอียดของแต่ละเดือนว่าจะมีดาวอะไรเคลื่อนย้ายโคจรแบบไหนบ้าง แล้วทำให้ส่งผ่ลอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณในแต่ละเดือนบ้างอย่างละเอียดแบบของคุณโดยตรง
ใช ใช่
ถ้าเกิดว่าอยู่ในบ้านเดียวกันจะเอามาดูด้วยกันนี้ได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะอันนี้จะเป็นแบบของใครของมัน
ใช่ค่ะ
นะคะ ราคาที่เราคุยกันว่า ให้คนจับต้องได้ง่ายขึ้นดีไหม
อ่าฮะ
เหมือนมีอาจารย์พิมพ์ไปนั่งดูดวงให้ที่บ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูดวงให้เป็นในแบบของคุณเลยเนี่ย ราคาเท่าไหร่ เฉลี่ยออกมาแล้วเหลือเดือนละประมาณ 82 บาท
ใช่แล้ว
82 บาทต่อเดือน เท่ากับว่าวันหนึ่งไม่ถึง 3 บาทเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ
คือเราพยายามจะลดต้นทุนเพื่อให้เหมาะกับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยเนาะเพ่ราะว่าปีที่แล้วเราทำ
อ่าฮะ ใช
1,890 บาทรู้สึกว่ามันแพงไปหน่อยเราอยากให้แฟนสถานีโหราศาสตร์เนี่ยได้มีการวางแผนชีวิตจะได้ไม่ผิดพลาดช่วงเวลาไหนควรลุกควรนั่งควรวิ่งควรนิ่งควรอะไรก็แล้วแต่
ใช่ ควรวิ่งควรหยุดควรชะลอหรือว่าจะควรอะไรก็แล้วแต่
ใช
จะเป็น่แนวทางการดำเนินชีวิตให้คุณได้ไปต่อได้ง่ายๆ
ใช
ไม่ต้อ่งต้านกระแสลมเราไปตามกระแส
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็เลยจัดทำเป็นเล่มหนังสือแบบไม่มีกล่องดวงคุณอ้อย
นะคะ ค่ะ
เป็นแค่เล่มหนังสือขึ้นมานะคะแต่ในนี้จะมีบอกทุกเดือนเลยตั้งแต่มกราถึงธันวา
ค่ะ ค่ะ ของปี 2564
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นะ
ว่าแต่ละเดือนควรจะต้องทำอะไรบ้าง
ใช่แล้วคุณรู้ไหม อันนี้บอกเลยนะว่าเดือนมกรา
ค่ะ
คมเนี่ยดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์
ค่ะ
ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ ยกเข้ามาอยู่ในลัคนามังกร
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ
แค่เดือนหนึ่ง
อืม
ตัวคุณจะเป็นอย่างไร คนลัคนาธนู ดาวไปรุมกันอยู่ในเดือนการเงินนะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอืม
คนลัคนาพฤศจิ ดาวไปรุมกันอยู่ในเรือนศาสตร์ชะ
อ่า
คนลัคนาตุลดาวไปรุมกันอยู่ในเดือนพันธุ แค่3ลัคนานี้ คุณจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนหนึ่งของปี 2564
คือมันมีการเดินทางของดวงดาวมันหลายอย่างมากแล้วก็มีการมารุมอยู่ในเนี้ยในดวงเดียวกันเนี้ยแล้วมันทำให้เกิดส่งผลกระทบกับชีวิตคุณค่อนข้างมากขึ้น
ใช่แล้ว ใช่
นะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างตัวนี้จะบอกคุณเลยในแบบของคุณ
พิมพ์ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพิมพ์ถึงได้บอกว่าถ้าคุณมีการวางแผน ถ้าคุณรู้ว่ามกราคุณจะเป็นแบบนี้รีไว้กลับไป คุณมีการวางแผนตั้งแต่ตุลา
ค่ะ
มกราคุณมีอะไรมีความสำเร็จในชีวิตแน่นอน
ค่ะ
พิมพ์บอกไว้เลยนะคะ ในเดือนต่อๆไปมันจะมีการเซอร์ไพรส์แบบนี้อีก
อืม
ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข็มทิศชะตาชีวิตเนี่ยนะ มันมีอยู่จุดหนึ่งที่บ่งบอกเลยว่า ดาวเดินไปยังไงก็แล้วแต่ แต่เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนคุณเปลี่ยนจงเปลี่ยน
ค่ะ
อย่าฝืนแรงลม จงฟังเสียงลม จงทำตัวให้ตามลม เมื่อลมเปลี่ยนทิศ คุณจะได้เจอคนคนหนึ่ง ซึ่งคุณเองก็รู้จักดี พิมพ์บอกเลยว่าคนคนนั้นน่ะคือคุณคนใหม่ในปี 2564 ค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคนสนใจราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ 990 บาท บวกค่าขนส่ง 60 บาทเป็น 1,050 บาท
ค่าส่งเป็น 1,050 บาท
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่า 990 บาท ค่าส่ง
ค่ะ
60 บาททั่วประเทศ
ค่ะ
นะคะ กี่วันได้คะ ถ้าเกิดว่าสนใจเลยจะสั่งจองเลยเนี่ย เราได้เลยไหมคะ
ประมาณ 20-25 วัน
20-25 วัน เพราะอะไร
ใช่ค่ะ
เพราะไม่ถึงต้องใช้เวลา เพราะว่าเราต้องเอาวันเดือนปีเกิดของคุณ เวลาเกิด สถานที่เกิดของคุณ มาคำนวณแบบละเอียดให้คุณเพื่อตัวคุณโดยตรงค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ทำไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เวลานิดนึงประมาณ 3 สัปดาห์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็จะได้เล่มนี้ส่งไปให้คุณที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของคุณในปี 2564 ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็อ้อยฝากนิดนึงค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะสุขภาพดีต้องการลดน้ำหนักที่ว่าสลิมมีคือได้รับการตอบรับดีมากๆ
ค่ะ
ตอนนี้อ้อยจัดโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดีท็อกซ์อย่างเดียวสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักและบล็อกป้องกันไขมัน ป้องกันแป้ง แล้วก็ชุดที่ 3สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นพิเศษ ขี้เกียจออกกำลังกาย แล้วก็ อ้วนมานานมาก เริ่มมีผลกับปัญหาสุขภาพอ้อยมีชุดโปรโมชั่นเด็ดๆ 3 ชุดนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกันใน Line แอด Slim Me Thailand นะคะ อ้อยจะให้รายละเอียดค่ะ
ค่ะ
เราสองคนก็มีอะไรดีๆ แบบนี้ส่งให้คุณเรื่อยๆเลย
ค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ